โอ้ นี่อีแม่กลับมาถึงบ้านแอ็คโค่ก็นอนแล้ว แอ็คโค่ เด้งอย่างไวเลยล่ะลูก อีแม่มาแล้ว <laughs> เรียกคำเดียวสะดุ้งเลยเหรอฮะ เด้งอย่างไวเลยล่ะลูกฮะ ไปนอนไป ไปนอนเบาะไปนอนเบาะนี่ แม่ชี้ให้นี่โคก็นอนเบาะนะไปเข้าไปนอนในเบาะไป เข้าไปนอนนะนอนเบาะไปแม่โอเอให้ไป ไปเร็วเร็ว ไป มานอนเบาะดีๆเนี่ยอ่ะเข้ามา เร็ว ไปนอนทำไมตรงนั้นล่ะลูกโอ้ไม่ดูดนุ้ยแม่ล่ะฮะ ไม่ดูดนุ้ยแม่แล้วเลิกกินนุ้ยแม่ได้แล้วเข้านอนไปเข้านอนนะ ไปแม่โอเอนะ นอนดีๆโอ้ตูดขึ้นดีๆแล้ว นอนซะแม่โอเอให้เดี๋ยว โอเอนะโอเอ แม่เอเอให้นะเอเอ พวกก็นอนหยับ นอนในนี้ลูกนอนเบาะดีๆ โอ้หลับตาเป็นเด็กดีเห็นไหมพ่อเป็นเด็กดีบอกนอนก็นอนแม่ตบจูดให้แม่ตบจูดนะ โอเอ เด็กดีนอนได้แล้วพรุ่งนี้ไปโรงเรียนวะเนี่ยฮะ นอนเร็วไปโรงเรียนวะเนี่ย เด็กดีนอนเร็วโตไวๆนะลูกนะ ว่านอนฉอนง่ายนะ บอกให้นอนก็นอน โอเอนะ อย่าปุ๋ย เด็กดีนอนแล้ว นอนหยาบนะโอ้ ไหนดูสิ นอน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  ไม่กินนุ้ยแม่แล้วพอแล้วนอนลูกนอนนอนนอน ไม่แคะนุ้ยแม่แล้วสิลูก ไม่เลียแล้วไม่เลียแล้วนอนเลยนอนเลยนอน โอเอ โอเอ โยกเยกเอ้ยเร็ว น้ำท่วมเมฆตายลอยคอหมาหางงอ ขี่คอโยกเยกหลับแล้วดูมะขามสิ มะขามนอนนั่นยังฮะ มะขามไหนอ่ะฮะ เห็นแต่หัวเนี่ยเดี๋ยวแม่ล็อกกรงโคดีๆก่อน มะขาม มะขามก็นอนนั่นนังนะ นอนช้ามะขามก็นอนช้า มันไม่โฟกัสนะกล้องมันไม่โฟกัสนอนซะนะ ฮะโอ้ทำจมูกปุ๊บปิ๊ดด้วยอ่ะฮะ นอนช้า เด็กดีนะนอนนอนนะเดี๋ยวแม่เติมอาหารเม็ดให้นะ นอนค่ะทำจมูกปุ๊บปิ๊ดปุ๊บปิ๊ดด้วยนอนซะ นอนแล้วนอนแล้วบอกให้นอนก็นอนลูกขามก็เก่งเหมือนกันด้วยบอกให้นอนก็นอนม้วนหางด้วย จุดไหนนะคะนอนช้า หลับตาดิ ขามก็นอนเถอะนะ นอนนอนนอน